เด็กๆนักเรียนกำลังต่อแถวขึ้นชมรถนิทรรศการเปิดโลกปิโตรเลียม และรถนิทรรศการเปิดโลกก๊าซธรรมชาติ ที่อยู่ประจำบูธปตท.ภายในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ประจำปี 2555 โดยด้านในของรถนิทรรศการเปิดโลกปิโตรเลียมนี้ มีเกมให้ผู้เข้าชมได้ทำความเข้าใจ และเรียนรู้ง่ายขึ้น เกี่ยวกับการกำเนิด การขนส่ง และการใช้ประโยชน์จากปิโตรเลียม
ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ผลิตแปลงมาจากน้ำมันนะคะ พวกทั้งก๊าซหุงต้ม ทั้งพวกสารที่เอาไปทำเม็ดพลาสติกอะไรพวกนี้ค่ะ ก็คือผลิตภัณฑ์ทั้งหลายแหล่เนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าผลิตมาจากสารตั้งต้นคือน้ำมันหรือก๊าซธรรมชาติอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นนะคะ
ได้ไปดู ไดโนเสาร์ซากฟอสซิล
ได้ความรู้ด้วยอะ
ค่ะ ภัยพิบัติโลกภัยพิบัติธรรมชาติค่ะ
ชอบอะ
ชอบค่ะ
นอกจากนี้ภายในบูธปตท.ยังมีกิจกรรมให้ความรู้และตระหนักถึงคุณค่าเกี่ยวกับพลังงานในรูปแบบการ์ตูน เพื่อให้ผู้เข้าชมเข้าใจง่ายและสนุกไปกับเกม โดยมี 8 ฐานด้วยกัน เช่น จับคู่มหัศจรรย์โรงกลั่นหรรษา ที่จะทำให้ผู้ชมได้เรียนรู้เกี่ยวกับน้ำมัน กว่าจะมาเป็นน้ำมันที่ใช้อยู่ทุกวัน ต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้าง ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมสนุกครบ 8 ฐาน จะได้ของที่ระลึกมากมาย โดยในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์ปีนี้ ยังมีหลายหน่วยงานร่วมจัดแสดงกว่า 30 บูธ เพื่อให้ความรู้กับผู้เข้าชมงาน เช่น นิทรรศการเรียนรู้เรื่องน้ำของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งให้ความรู้เกี่ยวกับกระแสน้ำไหล ทำให้เกิดพลังงานน้ำ นิทรรศการดาราศาสตร์ของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้ผู้เข้าชมได้เรียนรู้เกี่ยวกับดวงดาวในระบบสุริยะ และในวันนี้มหกรรมวิทยาศาสตร์จัดขึ้นเป็นวันที่ 3 โดยมีนักเรียนและผู้ปกครองพาบุตรหลานเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก และงานนี้จะจัดไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2555 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ณ ศูนย์แสดงสินค้าไบเทคบางนา ยกเว้นวันที่ 22 สิงหาคมนี้ เนื่องจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดงาน และทอดพระเนตรนิทรรศการ วิภาปิ่นแก้ว Voice TV รายงาน